นิทานอีสปเรื่อง ลิงกับเต่า ลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าริมลำธาร ลิงเก็บผลไม้กินทุกวันจนผลไม้หมด เจ้าลิงเห็นป่าฝั่งตรงข้ามมีผลไม้มากมายก็อยากกิน แต่หาวิธีข้ามลำธารไปไม่ได้ วันหนึ่งลิงเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ในลำธาร จึงคิดอุบายขึ้น แล้วพูดว่า โอ้โห ท่านว่ายน้ำเก่งมากเลยตั้งแต่เกิดมา ข้าไม่เคยเห็นใครว่ายน้ำเก่งเท่าท่านมาก่อนเลยผิดกับข้าที่ว่ายน้ำไม่เป็น ข้าอิจฉาท่านจริงๆ เจ้าเต่ารู้สึกภูมิใจมาก จึงเอ่ยชวนขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นมาบนหลังข้าสิข้าจะพาเจ้าว่ายน้ำไปเที่ยวเอง ลิงรีบกระโดดขึ้นบนหลังเต่าทันที แล้วชี้บอกทางให้ไปยังป่าฝั่งตรงข้าม เมื่อเข้าใกล้ฝั่งเจ้าลิงก็กระโจนขึ้นฝั่งทันที แล้วหันมาเยาะเย้ยเจ้าเต่าว่า ความจริงเจ้าก็ไม่ได้ว่ายน้ำเก่งอะไรเลย เจ้าก็ว่ายน้ำเชื่องช้าพอๆกับเจ้าเดินนั่นแหละ ถ้าเจ้าไม่มีประโยชน์กับข้า ข้าก็ไม่ชมเจ้าหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหลงไปกับคำยินดีและคำเยินยอกับคนที่หวังผลประโยชน์จากเรา